เลือดแปลงเลือดแปลง เข้ามีไง
ตรง
เนี่ย ตอนเนี้ย
นั่นขาดบ่ได้เด้บักสองเศร้านี่
เราใส่เราใส่
เอามันจิตแก้ข้าวก่อนด้วยนะ
โอ้ สวัสดีพี่น้องปกไปป้าพอกับซุปเปอร์แอ้วอีกแล้วเด้อมื้อนี้ได้เลือดแปลง ไปตลาดมานี่ได้เลือดแปลง3 กล่อง 50พี่น้อง คูณ เป็นไงจะกินวะ คักวะ เออนี่เขาแถมผักพร้อม
โอ้
หอมร่วมหอมร่วมเป็นหอมร่วม ที่เป็นหอมร่วม เขาแถมผักพร้อมเป็นหอมร่วม นี่เขาแถมบักนาวพร้อมพี่น้อง นี่ บักนาวหยิบใส่ นี่ ได้เสร็จแล้ว หักบักพริก ลูกโดดใส่ นี่มึงเจ๊ ของแท้ นะมึงพี่ เปี่ยซุปเปอร์แอ้วอีกภาค เลือดแปลงเลือดแปลง เข้ามีไง
ตรง
เนี่ย ตอนเนี้ย
นั่นขาดบ่ได้เด้บักสองเศร้านี่
เราใส่เราใส่
เอามันจิตแก้ข้าวก่อนด้วยนะ
โอ้ เอาไปคือเขาพี่น้องบักสองเท่า ตัดกันครับเป็นยังสุดยอดเลยดิ ครับเป็นยัง อ่ะอีกคำดูลองมึงดู นี่ หยิบข้าวใส่ตรงนี้ ปึ๊บ ข้าวพริกใส่เป็นหน่วยได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันเผ็ดโพด ก็เลยใส่ครึ่งหนึงพอ นี่ เนี่ยครับยังไง งามใช่ครับ เอามา แซ่บๆน้ำกันซุปเปอร์แอ้วเลือดแปลงเลือดแปลง แซ่บคักแซ่บคักพี่น้องมา